สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์กราฟ ZIL นะครับ ZIL USDT ซึ่งผมมองว่ามันกราฟมันค่อนข้างที่จะสวยในมุมมองของผมนะ แล้วผมก็อยากจะเก็บ spot ตัวนี้มากๆพอสมควรเลย ทำไมผมถึงอยากเก็บ spot ตัวนี้นะครับ เรามาดูกราฟกันก่อนเลย ถ้าเอาที่วาดออกนะครับ ดูแค่กราฟเปล่าๆนะครับ คือ หนึ่ง มันเบรกตรงนี้ไปนะครับ มันเบรกขึ้นไป เบรกเลยอะ่ะ เบรกแล้ววิ่งเลย แต่ก่อนที่มันจะเบรก มัน test อยู่ หนึ่ง รอบ สอง รอบ สาม รอบ สี่ รอบ รอบที่ ห้า เบรกไปแล้วกลับลงมา retest แล้วเบรกกลับขึ้นไปเบรกอีก ผมผมถือว่าตรงเนี้ยเป็น ห้าหก รอบเลยที่มันเบรกเลี้ยงอยู่ตรงนี้แล้วปิดอยู่ข้างบน แล้ว volume ตรงนี้ที่เบรกขึ้นไปเนี่ยเยอะพอสมควรเลยตรงเนี้ย volume buy ตรงเนี้ยนะครับ ผมเลยมานับ <clears throat> กราฟ ElliottWave นะครับ ElliottWave พร้อมกับใช้ Fib เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่า กราฟอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นกราฟที่ break all time high ไปแล้ว มันไม่มีอะไรที่สามารถคาดเดาราคาได้แบบจริงๆ จังๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแม้แต่ว่ากราฟทุกกราฟนะครับ ไม่มี indicator ตัวไหนที่เราสามารถวิเคราะห์ราคาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน มันอยู่ที่การคาดเดา แล้วก็ แนวทางการดูกราฟของแต่ละคนนะครับ แนวทางการวิเคราะห์กราฟของแต่ละคน ซึ่งของผมจะเป็นแบบนี้ ก็คือจะจะหลักๆเลยผมจะชอบ Fibo อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครที่ติดตาม ทีนี้เรามาดูถ้าผมนับไม่ผิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตรงนี้จะเป็น หนึ่ง ตรงที่มันลงมา หนึ่ง เซนตรงเนี้ย หนึ่ง เซนเนี่ย หนึ่ง เซน หนึ่งจุดสอง เซนเนี่ยก็คือ สอง ก็เป็น เอ บี ซี ก็สวยเลยตาม step correction แบบ basic basic นะครับ ก็คือเป๊ะเลย เพราะว่าเด้งตรง ถ้าเราดูคือมันเด้งตรงโซนทอง แบบไส้ทิ้งไส้ตรงโซนทองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป เยอะพอสมควรนะครับ ถ้าเขาขึ้นมาร้อย <laughs> เกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เด้งจากโซนทองขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมมองว่ามันถ้ามันเบรกแล้วเนี่ย มันน่าจะไป น่าจะไปอ่ะ น่าจะไปต่อ ถ้าตรงเนี้ยผมจำไม่ผิด ตรงเนี้ยมันเป็นกราฟเก่าที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้นะครับ วิเคราะห์ไว้ในในไลฟ์ แต่ผมจำไม่ได้ว่าสัปดาห์ไหน เพราะมันเยอะเหลือเกิน แต่ถ้าดูจากกราฟเนี่ย ตรงนี้ผมค่อนข้างที่จะเสียดายตรงที่ว่า เฮ้ย มันลงมาให้เข้ารอบหนึ่งแล้ว แล้วผมไม่เห็นตรงเนี้ย คือโซนเนี้ย ถ้าได้โซน retest ตรงเนี้ยก็คือมันลงมารอบหนึ่งแล้ว ผมไม่เห็นนะครับ อันเนี้ยต้อง ต้องโทษตัวเองเลย ที่ไม่ได้ตั้ง alert ไว้ ลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เบรกไป ก่อนจะกลับไป ขึ้นมาตอนนี้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะสำหรับกราฟที่ไม่กี่วันอะ กี่วันเนี่ย ถ้าเข้าปุ๊บก็ สองเดือน ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สองเดือน เก้าวัน เก้าวัน สิบวัน ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควร retest ไปแล้ว เด้งกลับไปแล้ว ทีเนี้ยผม ผมยังคิด คิดว่าในมุมมองของผมคือผมยังคิดว่าถ้ามันจะเบรกไส้นี้ไป ก็คืออย่างน้อยๆก็น่าจะขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ในเคสที่ไปเลยไม่กลับลงมา แต่ถ้ามันกลับลงมาต่ำกว่า สอง สองหก นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองหก ลงมาโซนเนี้ย ผมว่าน่าบายมาก น่าบายจริงๆ แค่ว่าภาวนาว่าให้ finger cross เลยให้มันลงมานะครับ ลงมานี่ผมจัดแน่ ไม่ต้องห่วงเลยตัวเนี้ย ผมอยากถือนะครับ ดอยก็ช่างมัน แต่มันน่าเข้า ผมคิดว่าผมน่าเข้าอ่ะ ผมจะถือ เพราะโอกาส potential ที่มันจะวิ่งไปเนี่ย ถ้าเป็นเวฟสามอย่างน้อยๆมันต้องไปถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า บวกนะครับ ก็คือโซนนี้ ถ้าเป็นเวฟสามใหญ่นะ อย่างน้อยๆต้องมาโซนนี้ หรือถ้าจะลงต่อ <laughs> อย่างน้อยๆก็ขึ้นมาก็ประมาณโซนนี้ ถ้าจะขึ้นมาแล้วลงลงลึกนะครับ ก็จะอยู่โซนนี้ แต่ระยะสั้น ระยะสั้นก็คือประมาณนี้ เลี้ยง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 ตรงนี้แล้วก็ลง จะ perfect มาก ให้เราได้เข้านะครับ แต่ในเคสที่ไปเลยเนี่ยก็คือผมไม่ตาม ผมไม่ตามนะครับ ถ้าไม่ได้ของตามที่ผม ราคาที่ผมอยากได้ ผมไม่ตาม เพราะว่าผมถือว่ามัน peak มาก ผมรอดีกว่า ไม่ก็ไปหาเหรียญอื่น เล่นนะครับ ผมจะไม่ตามนะครับ บอกไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ รอ สองหก ถ้าจะช้อนนะครับ แต่ในห้องอ่ะผมบอกกราฟไปแล้วแหละ ก็มีคนลองขึ้นมาแล้วนะครับ ลองขึ้นมาก็กำไรกันตั้งแต่ ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยที่มัน แท่งแดงเนี่ย ผมบอกว่าเฮ้ยน่าเข้าว่ะ ผมก็ให้เข้ากันตรงนี้ ตรงเนี้ย ตรงแถวๆเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดดูกราฟนะ ก็คือมีคนลองนะครับ ลองขึ้นมาในกลุ่มสมาชิก ก็เดี๋ยวเรา มาวัดดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่มุมมองผมผมยังคิดว่ามันน่าเก็บนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ขอบคุณมากแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน